คนหลายคนไหลเป็นน้ำเลย งานบุญบั้งไฟพนมไพร คนเป็นหมื่นครับ
อาจารย์เสียงปรบมือให้บั้งไฟ10 ล้านหน่อยครับพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของแน่มันของมาอย่างที่ละ
บั้งไฟ10 ล้าน ปีนี้มีสองบั้งเด้อ พี่น้องที่เคารพนะครับ ด้วยกันสื่อสารประชาสัมพันธ์
ท่านอาจารย์ธนง
ครับผม
กำนันมาของไงมันคือของหน่อยหรอกนะ
แมนอยู่กันนั่นหมอน้องแม่นั่นละ ไอ้ยัยนี่แม่โอ้ย
ท่าน
ฐานที่หนึ่ง
ครับด้วยความเคารพท่านอาจารย์กำลังสร้างสรรค์ข้อมูลอยู่ครับ
ครับผม ท่านรองนายก ซอยไอ้ไส้ผมในเด้อผู้กองครับ
โอ้โอ้โอ้ยท่าน
โอ้ยอยู่นำกันเนาะ
ท่าน
เสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ บั้งไฟล้าน18บั้งบั้งไฟแสน262บั้งบั้งไฟ56,000บั้งบั้งไฟ10,776บั้ง รวมทั้งหมด 1,664 บั้งนะครับเป็นยิ่งใหญ่มากนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านดร.สุทินคลังแสงนะครับ
พี่น้องญาติมิตรชาวอำเภอพนมไพร พี่น้อง แฟนบั้งไฟ ทุกสารทิศ พี่น้องชาวอีสานทุกคนครับ ผมต้องกราบเรียนพี่น้องว่า มาเมื่อนี้ตื่นตาตื่นใจ เราก็อ่อนซ่อน ได้มาเห็นความยิ่งใหญ่ของ พี่น้องชาวพนมไพร และบ่แม่นยิ่งใหญ่เฉพาะพี่น้องพนมไพร ได้มาเห็นความยิ่งใหญ่ของคนอีสาน คือวัด
อัตโนมัติ
โอ้ยหน่วยหนักหน่วยหนักได้กับไปได้เสือ เท่าที่วิเคราะห์นะครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดแดนนี่โฟเซนฟูสมอบหมายทางด้านอรไทยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป
โอ้โห วันนะครับดูด้วยนะครับ
ยัง
ครับผมครับ
ผมมะเท้าครับ
ครับผมโอเค ลำดับต่อไปนะครับเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่3หมายเลข10ของคุณบุญยังพรหมเท้า ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทพี่กุลทองสร้างสรรค์3 2 1ไป go ไปพี่บุญทองนะครับ ต่อไปเป็นฐานที่4ครับ
เราผมให้ความสนใจมาที่ฐานจุดที่4ครับเป็นของคุณรจนาอินทชัยมอบหมายทางด้านลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 1ไป
ต่อไปจะเป็นฐานที่5
ว่าไงครับ3 2 1ไป และก็ให้ความสนใจมาที่ฐานจุดที่5เป็นบั้งไฟแสนของ พี่น้องบ้านดอนเจริญหมู่ที่13ตำบลพุทธไพรอำเภอพุทธไพรจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายทางด้านเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป
พี่น้องดอนเจริญทำมาทุกปีนะครับ โดยการนำทีมของท่านผู้ใหญ่บ้าน วิทยาพิมโยธา
ผู้ใหญ่กบ
ผู้ใหญ่กบบอก ปีนี้คือปวดแต่ว่า
ครับพี่น้อง เงยหน้าขึ้นทั้งฟ้าเด้อเพราะว่ามันมีบั้งไฟบางหนึ่งนะครับไปฟังทางวัดนะครับ ตอนนี้ยังบ่หลุดรอดจากเมฆนะครับ
หลานเอ้ยขออนุญาตนะครับท่านกะทิเบิ้งได้หลานเอ้ย
ครับพี่น้องที่เคารพนะครับที่เขามาเบิ่งบุญประเพณีพนมไพรบั้งไฟ10 ล้านนะครับวันนี้ต้องชื่นชมคณะจัดงานพี่น้องที่เข้ามาด้วยสปิริตนะครับและที่สำคัญท่านพระท่านสุทินคลังแสงนะครับอดีตรัฐมนตรี กระทรวงกลาโหมนะครับถือว่าให้เกียรติกับพี่น้องชาวพนมไพรมาเบิ่งมา
อยู่กับอยู่ในห้อง ผมอายุกลางแก้งแม็กเจ้าคือย่านตั้งแต่อ้ายเอ้ย
โอ้ย
เกรงใจแม่บ้านนี่เนาะ
เจ้าเล่า คนมีคมในเนาะ ลูกเรายังหน่อยอยู่น้อยอยู่ ขณะนี้กำลังตกแต่งนะครับแต่ละฐาน
คนพนมไพรเนี่ยครับบาสุดาเดชนะครับ ครับ
ครับผม
number 10นะครับ
10ฐานที่4
ครับสากลการ ทองคำ ประดุจชนนะครับ ขอปล่อยครั้งเดียวครับ
ครับผม
1 ถึง 5ด้วยความเคารพ
ฐานที่5คุณครูกิษยาคำหอม ก็เป็นกิษดาเป็นกิษยาเนาะ
ขออนุญาตแจ้งเวลาครับ ขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่4ครับ หมายเลข52
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่2ของนางสาวชนดีพิมพ์นนท์ จากอำเภอเสนานิคมจังหวัดอำนาจเจริญถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเบิกฟ้านครแก่สร้างสรรค์3 2 1ไป ไป บั้งไฟ10 ล้านถ้าพร้อมนะครับ เชิญเลยนะครับ ต่อไปไปที่ฐานที่4นะครับ ฐานที่4
ฐานที่3ก่อนครับอาจารย์
ฐานที่3ข้อมูล โอเค
วางก่อนครับ วางก่อนฐานที่2วางก่อนไหมหัวหน้าวางไว้ก่อนครับ
ทำให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่3นะครับ บั้งไฟหมายเลข9แล้วเอาขยับเลยครับทางด้านฐานจุดที่2
ครับ
ส่งสัญญาณครับ
เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่3ของคุณวีรชาติภักดีมอบหมายให้ทางด้านพิกุลทองเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป
ถ้าควันจางแล้วฐานที่ 4 ปล่อยได้เลยนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับผม เบิ่งมาเด้อ เบิ่งธงสะบัด ชัดเจนนะครับ ถ้าชัดเจน ฐานที่ 4 หมายเลข 10 ของคุณทองคำ ประดุจชน ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สากลการช่างสร้างสรรค์ 3 2 1 ไป โฮ ยู ปีที่แล้วนี่สากลก็ไม่ธรรมดา ต่อไปเป็นฐานที่ 5
นะครับ ความพร้อม
มีข้อมูลปล่อยได้เลยนะครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
ครับ ความพร้อมอยู่ที่คำหอม มอบหมายทางด้านเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ 3 2 1 ไป
ฐาน 3 ฐาน 4 ฐาน 5 นะครับ นำขึ้นได้เลยนะครับ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์ รถยนต์นะครับ
ควันจางออกแล้ว ฐานที่ 2 ปล่อยได้เลยครับ ท่านอาจารย์
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ 2
ไปครับ เพียบมาก เพียบมาก
ช่วยๆ กันนะครับ
ไปทางบนด้วยความเคารพ ไอ้
ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่ 3 ของคุณชุติมา เนตรวงศ์ มอบหมายทางด้านโพเงินเป็นผู้สร้างสรรค์ 3 2 1 ไป 3 2 1 ไป
ของท่าน สส ธินพร ศรีสุไพรนั่น อันไผอยากได้เอาไปจุดเล่นก็ได้เด้อ ชุดละหมื่นเดียว ชุดละหมื่น
ได้บรรยากาศว่า เห็นบ่เนาะครับ
ขออนุญาตแจ้งเวลาครับ ขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่4ครับ หมายเลข52
ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สอง ของนางสาวชนดีพิมพ์นนท์ จากอำเภอเสนานิคมจังหวัดอำนาจเจริญถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเบิกฟ้านครแก่สร้างสรรค์3 2 1ไป เข้า วันที่นี่ได้แบบนี้ บั้งไฟ10 ล้านถ้าพร้อมนะครับ เชิญเลยนะครับ ต่อไปไปที่ฐานที่4นะครับ ฐานที่4
ฐานที่3ก่อนครับอาจารย์
ฐานที่3ข้อมูล โอเค
วางก่อนครับ
ครับผม
วางก่อนฐานที่2วางก่อนไว้หัวหน้าวางไว้ก่อนครับด้วย
ทำให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่3นะครับ บั้งไฟหมายเลข9แล้วเอาขยับเลยครับทางด้านฐานจุดที่2นะครับ
ส่งสัญญาณเลยครับ
ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่3ของคุณวีรชาติภักดีมอบหมายให้ทางด้านพิกุลทองเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป
ถ้าควรจางแล้วฐานที่4ปล่อยได้เลยนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับผมเปิดมาเด้อเปิดพงศกร ชัดเจนนะครับถ้าชัดเจนฐานที่4หมายเลข10ของคุณทองคำประดุจชน ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สากลการช่างสร้างสรรค์3 2 1ไป เข้า อยู่ ปีที่แล้วในสากลก็ไม่ธรรมดา ต่อไปเป็นฐานที่5
นะครับความพร้อมอยู่ที่
มีข้อมูลปล่อยได้เลยนะครับอาจารย์ครับ
ฐานครับ
ครับผม
ครับความพร้อมอยู่ที่คำหอมมอบหมายทางด้านเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป
ฐาน3ฐาน4ฐาน5นะครับนำขึ้นได้เลยนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์ รถยนต์นะครับ